ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสู่channel เต้าเด็กอ้วนยิงปลานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนไปยิงปลากันนะวันนี้เราใช้ทุนกัน 5,000 เลยนะผมอยากลองเล่นห้องก่อนไลฟ์บ้างนะท่านผู้ชมไม่เคยเล่น เดี๋ยวเราใช้เป็น50เลยวันนี้แล้วมันสาดกันเลยนะท่านผู้ชม
ยิงเข้าเป้า โอ้ไม่นะ โอ้ย
แล้วก็อื่นนะผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ผมก่อนนะครับ @lsmbet369 นะครับท่านผู้ชมได้เงินชัวร์ได้เงินจริง 100% เลยนะครับท่านผู้ชมแอดไปได้เลยนะครับและแอดอยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม และท่านผู้ชมนะที่สนใจอยาก เข้ามาเล่นเกมยิงปลาหาเงินแบบจัดหนักแบบผมนะเข้ามาได้เลยนะครับเว็บไซต์ LSM99 นะครับท่านผู้ชมมีเกมให้ท่านผู้ชมเลือกเล่นมากมายหลายรูปแบบเลยนะครับมีหลายอย่างให้เข้ามาเลือกเล่นเลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยเข้ามาเลยได้เลยนะครับเว็บไซต์ LSM99 นะครับท่านผู้ชม <coughs>
ยิงเข้าเป้า
โอ้โห
หยุดนะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะตอนนี้ก็บวกอยู่ 5,000 เลยนะท่านผู้ชม เราซัดกันเลยนะซัดกันเลย
ยิงเข้าเป้า
โอ้ยฉามแตกตัว 1,500 มาวะ มาวะท่านผู้ชมมันมาวะ
ยอดไปเลย
ได้อยู่นะได้อยู่นะ อ้าวเมื่อกี้เพิ่งบอกได้อยู่แบบแมป เฮ้ยนี่มันล่อเหยื่อนี่หว่า เฮ้ยนี่มันล่อเหยื่อนี่หว่า เอาหน่อยดิเอาหน่อย มันล่อเหยื่อนี่หว่าท่านผู้ชม เนี่ยแหละครับเล่นเบ็ดเยอะมันจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเรายิงกันแบบว่า เพลินๆอะ ถ้าหมดบอกไว้เลย ยิงมันเพลินลืมดูบางทีหมดนะท่านผู้ชมผมเคยเป็นนะ เราลืมตัวไงว่าเราเล่นเบ็ดเยอะไงเราก็กดเพลินเลย โอ้ยฉลามทองมาว่ะมันอ่อยเหยื่อนะท่านผู้ชมมันอ่อยเหยื่อตอนแรกมาบวก 5,000 นะตอนนี้เข้าเนื้อนะท่านผู้ชม อ่อยเหยื่อเพื่อน โอ้ยอ่อยหนักไป อ่อยหนักไปฉลามมาช่วยชีวิต วงล้อมาเว้ย เข้าลึกไป จบ คูณ300จบ คูณ90ได้อยู่ได้อยู่ 4,500 ได้ทุนคืนอยู่ท่านผู้ชมบวกด้วย 1,900 โอ้ย 2,500 ได้อยู่ได้อยู่
หยุดนะ
มาอยู่ ตอนนี้บวกอยู่ 1,500 ท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเลทผมขอกอนะท่านผู้ชมผมไม่เล่นนะไม่เล่นอยู่แล้วอะพาเลทอะ มา มังกรเหรอ มังกร ผมขอต่อก่อนนะท่านผู้ชมผมขอยังไม่ใส่นะขอต่อไปก่อนนะดูเชิงก่อนนะ ขอดูเชิงก่อนขอดูเชิงก่อน เพราะเราเล่นเบ็ดหนักอะถ้าเราใส่สุดอะบางทีเราอาจหมดได้นะท่านผู้ชม นี่ขนาดยังไม่ได้ยิงนะยังไม่ค่อยยิงกันอะจะหมดเอาอะ มังกรแตกสวย ให้กี่ดอก2 ดอก โอ้ย 5,000 โอเคได้อยู่เราได้ทุนคืนนะท่านผู้ชมบวกกำไรนิดหน่อยนะถือว่าได้อยู่ได้อยู่ ถ้ามังกรไม่แตกเราแย่เลยนะเมื่อกี้
โอ๊ย
มาอีกแล้วว่ะ
หยุดนะหยุดนะ
ให้ไหมไม่ให้ ไม่ให้เลยวะ โอเคสุนฟรี ผมซัดมังกรนะ90ใกล้90นัดเนี่ย มาผมรอยิงมังกรนะท่านผู้ชม ซัดเลยนะซัดเลยซัดอย่างเดียวซัดมังกรอย่างเดียว มันต้องโดนเว้ยมันต้องโดนมันโดนมันโดนจริงๆอ่ะ อยู่ที่ว่าเราได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชมได้กี่ดอกอ่ะ1 ดอก อุ้ยดอกแรก 4,500 ท่านผู้ชมอีกดอกหนึ่ง2 ดอกโอเค 9,000 ท่านผู้ชมโอเคแล้วกลับมาบวก 7,000 กว่าบาทเลยนะสวยอยู่สวยอยู่ ให้ไหมล่ะ ไม่ให้แล้ว หรือเปล่า ให้ไหมล่ะ ไม่ให้แล้วแหละดูทรงอ่ะ
โอ้ไม่นะ
เนี่ยไม่น่าให้แล้วนะเราไปยิงอย่างอื่นดีกว่า
เจ้าสมควรได้รับขมว
พาเลทผมก็อันนี้ผมก็ขอปล่อยนะท่านผู้ชมผมไม่เล่นอยู่แล้วนะพาเลทเนี่ย เล่นบ้างไม่เล่นบ้างถ้าคนครบ4คนผมก็อาจจะมีตอดบ้างนะแต่ถ้าเล่นคนเดียวผมไม่เล่นนะไม่เล่นอยู่แล้วอะพาเลทไม่ชอบอยู่แล้ว
โอ้ไม่นะ
ไปต่อไปต่อ บัว ตอนนี้เราบวกน้อยนะอันนี้บวก 3,000 กว่าบาทนะ เดี๋ยวดูที่ปูจะให้แล้วมั้งไหมปูอะ อยากกินปูอะ เข้าเนื้อแล้วครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับเบ็ดเยอะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ฉลามทองแตกสวย 2,000 อุ้ยปูแตกท่านผู้ชมปูตัวละหมื่นโอ้โหปูร้านนี้แพงมากนะโลละหมื่นท่านผู้ชม ปูร้านนี้แพงมากนะโลละหมื่น
โอ้ไม่นะ
เจ้าคู่ควร
สวยค้อนสายฟ้ามาต่อค้อนสายไฟฟ้าถือว่าเป็นตัวคูณที่ให้ดีนะท่านผู้ชมผมชอบอยู่นะค้อนสายฟ้าเนี่ย
สายฟ้าจงลงมา
ดูดิได้ 3,500 สวยอยู่นะตอนนี้เราบวกอยู่ 12,000 นะท่านผู้ชม ซัดต่อนะซัดต่อ
โอ้ย
ฉลามทองแตกเว้ยสวยเว้ย2ตัวสวย โอเค วงล้อแตกอีกเข้าลึกหรือเปล่าล่ะ เฮ้ยสวย คูณ60ได้อยู่ไม่น่าเกลียดนะคูณ60ได้ 3,000 นะ เราบวกอยู่ 14,000 นะท่านผู้ชมจะ 15,000 นะ
โอ้ไม่นะ
ไม่แย่วันนี้ไม่แย่นะวันนี้ไม่แย่เลยนะอาจจะมีแรกๆมาที่มันอ่อยเหยื่อท่านผู้ชมก็เกือบเหมือนกันนะอ่อยเหยื่อ เอามากินปูกันต่อเดี๋ยวปูจะให้เราอีกไหมเนี่ย โอเคปูแตก 4,000 2 ตัวท่านผู้ชมปูแตก2ตัวเลยแล้วปู2ตัวนะ โอเคนะโอ้โหถามแต่น่าจะปิดจ็อบเลยนะท่านผู้ชมเราบวกกัน 20,000 เลยนะครับทุน 5,000 นะท่านผู้ชมเบ็ด50บวกกัน 20,000 เลยนะครับวันนี้เรารวยไปเลยนะครับวันนี้ผมขอปิดจ็อบแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดติดตามช่องเต้าเด็กอ้วนยิงปลาด้วยนะครับไลน์แอดอยู่ทางด้านล่างนะครับแอดไม่ตลอดเลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ